หวัดดีหวัดดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆวันนี้ ออกเดินทางอีกแล้ว ไปไหนเหรอ ไปแคมป์ครับ แคมป์ แคมป์ที่ไหนเหรอ แคมป์ที่วังน้ำเขียว ไปชมดอกเบญจมาศกันช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลดอกเบญจมาศ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงว่าจะไปดอกเบญจมาศอย่างเดียวหรอกแต่จุดตั้งใจก็คือ เอ่อออกแคมป์ กางเต็นท์แล้วก็ไปทำอาหารกินกัน หนึ่งคืน วันนี้ออกสายเพราะว่าเก็บของ ล้างเต็นท์จากทริปที่แล้ว ซึ่ง ค่อนข้างที่จะสกปรกเลยล่ะ เพราะว่า ไม่ได้เก็บเลย พอลงจากเชียงใหม่มาก็ อยู่บนรถ แต่วันนี้ ใช้ เอ็น จี วี ไม่ได้พาคันนี้ออกทริปนานละ ถึงมันจะเป็นแค่รถแคปแต่ก็ประหยัดที่สุดสำหรับการเดินทาง แล้วก็เป็นคู่ชีพคู่ชีวิตมาสิบกว่าปีก็ถือว่านานที่สุด เท่าที่เคยมีรถก็ถือว่าผูกพันนะครับ วันนี้พาสาวใหญ่ออก ไป เลาะแถวนี้หน่อย เพื่อ กางเต็นท์กัน หลังๆนี่หนักเลยครับหนัก เพราะว่าจัดมาเต็มงวดนี้ยังจะขนบ้านมาไว้หลังรถเลย ไป อีกห้าสิบโล ก็จะถึงแล้ววังน้ำเขียว ใกล้ๆนี่เอง ไป ถึงบ้านโคกแล้ว ถึงบ้านโคก จากบ้านโคกไปก็อีกประมาณสักสี่สิบโลก็จะถึงแล้ว ติดไฟแดงอยู่ จุดพัก ท็อปฮิต ของการจะไปโคราช ก็คือ ปั๊มน้ำมันปตทเวโนล่า เดี๋ยวพักรถสักประเดี๋ยว ว่าจะไปหาอะไรกินในเซเว่นนี่นะ จอดรถสักเดี๋ยว หาซื้ออะไรกินก่อน นี่วันนี้จัดเต็ม จัดเต็ม ขนมาดังบ้าน ชุดใหญ่ พรุ่งนี้เจอกัน ปั๊มปตทเวโนล่า ต้องบอกว่าตรงนี้คือจุดท็อปฮิตที่สุดสำหรับการพักก่อนขึ้นเขาโคราช ผมว่าเป็นปั๊มน้ำมันที่ พิกัดที่ ดีที่สุด เพราะฉะนั้นลูกค้านี่ไม่ต้องพูดถึง มีหลายๆอย่าง แต่แหมเข้าไปเซเว่นเมื่อกี้ซื้อของ เยอะมากต่อแถวเป็นกิโลเลย กว่าจะได้กิน